สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1228 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับพี่ๆ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆหรือพี่ๆจะ add ไลน์ก็สแกนที่ QR code นี้ครับพี่ๆครับ QR code นี้ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนตัวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับพระประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับพระประมาณนี้เลยครับพี่ๆ37 รายการครับพี่ครับ37 รายการกำลังพอดีพอดีครับพี่ๆครับมีเหมือนเดิมพี่ๆเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนในราคาวันนี้หลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะวันนี้เอามาแบ่งปันกันในราคาหลักร้อยล้วนๆครับพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่ๆชอบอะไรกันไหนก็จัดกันไปครับพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มในการตัดสินใจบอกได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพักกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบอะไรกันไหนจัดได้เลยครับพี่ๆครับบอกได้เลยยินดีจริงๆที่จะให้บริการครับพี่ๆครับแล้วก็พี่ๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่เลยครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้กันนะพี่เนาะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆแล้ววันนี้ พระประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับ37 รายการพี่ๆ37 รายการวันนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันพี่ๆชอบรายการไหนจัดกันได้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องน้องขออนุญาตขยับกล้องเพื่อเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับหลักร้อยล้วนๆพี่ๆสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับรายการที่1พี่ๆพระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้ครับพี่ๆเนื้อเก่าดีจัดจ้านดีครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเนื้อเก่าจัดจ้านดีครับพี่ๆเวลาลงกล้องไปลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องดูได้เลยพี่ๆจุดๆแดงๆนี่คือว่านมะขามนะครับพี่ๆครับว่านมะขามกระจายตัวทั่วทั้งองค์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูได้เลยพี่ๆนี่ว่านมะขามเก่าๆแดงๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีพระลีลาเม็ดขนุนแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดครับพี่ๆครับพิมพ์ชะลูดเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพิมพ์ชะลูดเนื้อว่านดำเข้มขับดีครับพี่ๆครับแบบนี้เข้มขังดีพี่ๆแบบนี้พิมพ์ชะลูดก็สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลวงปู่ทวดองค์นี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีจริงๆครับพี่ๆบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระนางพญาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระเนื้อดินกรุพิษณุโลกแบบนี้พี่ๆพระกรุเก่าๆของจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆครับได้มาบ้านๆเดิมๆแบบนี้พลาสติกด้านบนนี่ครับมีรอยลั่นนิดนึงนะพี่นะมีรอยลั่นนิดนึงครับพี่ๆครับไม่รู้ถูกอะไรกระแทกมาเนาะได้มาบ้านๆแบบนี้พี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆนี่พระสมเด็จครับพี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยนะพี่นะมีคราบขี้เบ้าเก่าพี่ๆมีคราบกรุเก่าๆเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้พี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับลักษณะทรงนะครับพิมพ์เจดีหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆคล้ายๆพิมพ์ทรงเจดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหองค์นี้สวยเนื้อแล้วเนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่ๆครับเก่าๆจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระขุนแผนพี่ๆครับพระขุนแผนกรุบ้านกลางเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อหาจัดจ้านดีมีเม็ดกรวดนั่นนะพี่เนาะเม็ดกรวดเม็ดแร่ลอยๆตัวครับพี่แบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระ ขุนแผนครับพระขุนแผนแบบนี้พี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้พี่ๆครับพระขุนแผนกรุบ้านกลางบางท่านจะเรียกว่าพิมพ์ใบพุทราครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้ก็สวยจัดจ้านดีครับพี่ๆครับว่าน97เก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆว่าน97เก่าๆเดิมๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยๆนี่ครับพี่ๆครับว่าน97เนื้อผงผสมว่านครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วดูพี่ๆรอยงัดออกจากรูครับพี่ครับงัดออกจากบล็อกแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นรูใต้ฐานแบบนี้คือรูที่เขาเอาไว้งัดออกจากบล็อกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองส่องดูครับพี่ๆมีจะเป็นเหมือนเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่มีลอยๆอยู่บ้างครับพี่ๆครับแบบนี้จางๆบางๆไปครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆสวยดีเอา300 บาท ไม่แพงพี่ๆไม่ได้เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเอาอีก100ให้พี่ๆเผื่อไปเลี่ยมไว้แถวๆบ้านได้ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆรายการที่7ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อลีวัดอโศการามครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีนะพี่นะนี่เลยพี่ๆแบบนี้เก่าๆเดิมๆครับพี่ครับเป็นรูปทรงใบ ใบโพน้องพี่น้องรูปทรงใบโพครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อลีวัดอโศการามแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าดีได้ความสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังยันนะพี่น้องหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อลีวัดอโศการามแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาทเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปขึ้นคอได้เลยเอา300 บาทเท่านะครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับเหรียญดอกบัวข้างพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเหรียญดอกบัวข้างแบบนี้พี่ๆครับเปียกทองกรรมการพี่ๆเปียกทองกรรมการแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ยันเถาะนะพี่น้องพี่ๆน้องแล้วก็ยันนะซ่อนหางครับพี่ครับที่ระลึกวสกก็คือวัดสแกปี2520แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สวยงามดีครับพี่ๆครับวัดสแกปี2520แบบนี้เหรียญดอกบัวข้างหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆลองดูเปียกทองกรรมการแล้วลองดูครับพี่ๆครับนี่จมูกแทบไม่โดนเลยครับพี่ๆครับจมูกแทบไม่โดนเลยพี่ๆสวยดีจริงๆครับพี่ครับเนี่ยเปียกทองแน่นเปี้ยครับพี่ครับเปียกทองแน่นเปี้ยแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ครับหลังยันเถาะแล้วก็ยันนะซ่อนหางแบบนี้ปี2520เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับนี่พระประจำวันเกิดพระประจำวันอาทิตย์แบบนี้ครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดเกิดวันอาทิตย์นะพี่นะจัดไปได้เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับระบุเลยว่าวันอาทิตย์แบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆเป็นเหรียญรูปทรงเสมาเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับดูได้เลยพี่ๆหลังจะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์หลวงปู่ใจครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีเอาไป300 บาท เหรียญหลวงปู่ใจเอา300 บาทครับเหรียญพระประจำวันเกิดประจำวันอาทิตย์แบบนี้เอาแค่300ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินน่าใช้ดีครับพี่ครับปี15นะพี่นะหลวงพ่อเงินปี2515ครับพี่ครับ2515สวยดีพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเป็นกระไหล่ทองครับพี่ครับองค์นี้จะเป็นกระไหล่ทองตัวพี่เนาะดูสวยงามและมีความคมชัดดีครับพี่ครับสวยงามและคมชัดดีแบบนี้ดูตัวตัดพี่ๆตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้แหละครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่11ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้จะเป็นเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆครับนี่ค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีหลวงปู่ทิมนะพี่น้องหลวงปู่ทิมปลุกเสกครับพี่ๆครับแบบนี้ต่อโค้ด1จุดต่อโค้ด2จุดแล้วก็ต่อโค้ดกรรมการแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ไม่ตัดปีกครับพี่ครับไม่ตัดปีกแต่ว่าหน้าหลังบล็อกเต็มนะครับพี่ครับหน้าหลังบล็อกเต็มครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้น่าจะเป็นประมาณเงินผสมตะกั่วครับพี่ครับเพื่อรองพิมพ์ครับพี่ๆเงินผสมตะกั่วเพื่อรองพิมพ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ ลองบล็อกหน้าและลองบล็อกหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับว่าต้องมีการแก้ไขจุดไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เป็นการปั๊มลองพิมพ์ไม่ตัดปีกครับพี่ครับปั๊มลองพิมพ์ไม่ตัดปีกแบบนี้เอาไว้แจกกรรมการได้เลยครับพี่ๆแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องพอเขาตอบคำว่ากรรมการน่าจะเอาไว้แจกกรรมการแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นเนื้อน่าจะเป็นตะกั่วผสมเงินเพื่อรองพิมพ์ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องสวยดีพี่ๆแบบนี้ปี18หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกเอา600 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่12พี่ๆเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่ากึกเลยพี่ๆเห็นแบบนี้แล้วผมบอกเลยว่าชอบเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าจัดจ้านดีครับพี่ๆระบุเลยว่าหลวงพ่อจาดครับพระครูสิทธิสารคุณพี่ๆครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลังพระปิตานะพี่เนาะหลังพระปิตาเนื้อแบบนี้ครับพี่ๆครับโอ้โหดูครับพี่ๆดูได้เลยพี่ๆแบบนี้เก่าโดนใจไหมครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะข้างกระบอกครับพี่ข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาแบบนี้พี่ๆน่าใช้มากพี่ๆครับถึงแม้จะแบบว่าผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องแต่ความเข้มขลังดูได้เลยครับพี่ครับไม่ว่ามองมุมไหนก็ดูสวยดีเข้มขลังดีแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่13พี่ๆเหรียญสามเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆหลวงพ่อพระไสยครับพี่เหรียญหลวงพ่อพระไสยแบบนี้ครับพี่ครับนี่ด้านล่างจะระบุเลยนะพี่เนาะพระไสยนี่ระบุไว้อย่างนี้ครับพี่ครับเนี่ยเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลังยันอุคว่ำอุหงายแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่น้องแบบนี้อุคว่ำอุหงายแบบนี้ครับพี่ๆครับดูได้เลยพี่ๆดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูหูเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆหูเหรียญแบบนี้นะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพระไสยเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่ารักดีเล็กๆน่ารักดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญนี่เลยพี่ๆเหรียญตอร์ปิโดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยสวยไหมครับพี่ๆครับเนาะพี่เนาะ เขาเรียกอะไรพี่นะ เทพเจ้าแห่งเขาสมิงครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆหลวงพ่อคงวัดบางสับปะรดครับพี่ๆครับหลวงพ่อคงวัดบางสับปะรดแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อคงสุวรรณโนเนาะพี่เนาะอายุ72 ปีวัดวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่เขาเรียกว่าเหรียญตอร์ปิโดเปียกทองครับพี่ครับแบบนี้ดูด้านหลังครับพี่ครับนี่หน้าหลังสวยงามและคมชัดหมดครับพี่ๆครับทุกรายละเอียดสวยงามและคมชัดหมดเลยพี่ๆแบบนี้เลี่ยมจับขอบเดิมๆครับพี่ๆครับนี่กรอบเดิมเจ้าของน่าจะแกะออกไปแล้วครับพี่ๆครับน้องได้มาเฉพาะเหรียญพระแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา500 บาท รายการต่อมานะพี่เนาะรายการที่15พี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆ จอบเจ้าจอบพ่อไปครับจอบพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับแบบนี้ที่ระลึกปี248เอ้ย2478แบบนี้ครับพี่ๆครับ 2478เลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาทดูราคาสิครับพี่ๆแพงยังไงนะครับพี่ครับแค่ค่าเลี่ยมก็ตีไปแล้ว100ครับพี่ๆบอกได้เลยว่าแค่ค่าเลี่ยมก็ตีแล้ว100ครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแบบนี้นี่หล่อเตารีดครับพี่หล่อเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ครับเป็นเนื้อดูน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำนะครับพี่ครับเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหล่อโบราณครับพี่ๆครับหล่อโบราณปี05พี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ครับสวยงามน่าใช้ดีนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ด้วยเนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ครับหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้ได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา400 บาท เนื้อนะครับพี่ครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีแบบนี้พี่ๆครับเอา400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยไม่เอ่ยแบบนี้เป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยครับพี่ๆครับเนื้อจัดจ้านดีจริงๆพี่ๆบอกได้เลยว่าพิมพ์สองหน้าองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้อยากให้ลองดูครับพี่ๆดูความเก่าดูความเดิมๆได้เลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ๆครับแบบนี้จังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์สายจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีชื่อเสียงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อโบยพระมเหสวนหลวงพ่อโบยพิมพ์สองหน้าเนื้อเก่าๆจัดจ้านดีแบบนี้เอา300 บาท แบบนี้เอา300ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่นะรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับรมดำนะพี่นะองค์นี้จะเป็นรมดำครับพี่ๆครับเท่าที่น้องดูน่าจะเป็นไม่มั่นใจว่าเป็นทองแดงหรือเป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่นะน่าจะเป็นทองแดงหรือเปล่าพี่ๆเนี่ยดูตัวพี่น้องแบบนี้น่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆสวยงามดีมีรอยจานยันเถาะด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับมีรอยจานยันเถาะด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับคาดว่าน่าจะเป็นเนื้อทองแดงครับพี่ๆแบบนี้แล้วก็รมดำสวยดีแบบนี้เอา400 บาท มีรอยจานยันเถาะนะพี่นะด้านหลังรอยจานยันเถาะชัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหล่อหางแมงป่องครับพี่ครับเหรียญหล่อหางแมงป่องหลวงปู่ภูวัดท่าล่อครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหาโลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆโลหะเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าด้วยความสวยด้วยความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับหลวงปู่ภูวัดท่าล่อแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญหล่อหางแมงป่องหลวงปู่ภูแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่20กับพี่ๆครับรายการที่20พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆพระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์ต้อนะพี่น้องพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างเอ้ยบัวขีดครับพี่ครับขออภัยพี่ๆต้อจะมี2พิมพ์จะมีต้อบัวขีดและต้อบัวเล็บช้างอันนี้จะเป็นต้อบัวขีดครับพี่ๆครับแบบนี้สังเกตที่บัวพี่ๆครับเนี่ยบัวแบบนี้ครับพี่ๆครับจะมีรอยขีดๆเนี่ยครับพี่ๆก็คือเขาเรียกตามบัวเลยครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้จะเป็นต้อบัวขีดน้องพี่เนาะพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดแบบนี้สวยงามดี 2485ครับพี่ๆครับมีการต่อโค้ดด้วยนะพี่นะต่อโค้ดด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูได้เลยพี่ๆทำมาจากเต็มๆแล้วก็อกเรานี่ถือว่ามาสักครึ่งหนึ่งครับพี่ครับมาสักครึ่งหนึ่งแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต่อแบบนี้สวยงามดีและน่าใช้ดีแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสมเด็จปกโพหลังยันครับสมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อโบ้ยวัดบ้านนาครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้พี่ๆครับนี่ได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับสมเด็จปกโพหลวงพ่อโบ้ยวัดบ้านนาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลังยันนะครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยครับพี่ๆอาจจะยันเนี่ยตัวยันนะครับพี่ครับอาจจะเลือนหายไปนะครับพี่ๆครับแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆครับมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท แบบนี้เอา300ครับพี่ครับปกหลวงพ่อโบยพี่ๆครับนี่ปางหน้าปกหลวงพ่อโบยแบบนี้ครับพี่ๆครับ ไม่ใช่ขอไปพี่ๆสมเด็จปกโพขอไปครับพี่ครับสมเด็จปกโพหลวงพ่อโบยแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่22ครับพี่ๆครับแบบนี้ไปพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับพระชัยวัฒน์พิมพ์ครึ่งซี่ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะ พระชัยวัฒน์พิมพ์ครึ่งซี่พี่ๆแบบเนี้ยเจ้าคุณศรีสวนวัดสุทัศน์ครับพี่ๆครับพระเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูครับฝุ่นครับอยากย้ายยังคอติดอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เอามานำเสนอพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่แต่ว่าพระองค์นี้เขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับหล่อห้าเหลี่ยมพระเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้สวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่23ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่น้องเป็นลูกอมเลยครับเป็นลูกอมแบบนี้ครับพี่ๆดูเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเอ๊ะหรือเป็นเมฆสิทธิ์พี่ๆเมฆสิทธิ์กลับหรือเปล่าครับพี่แบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับเพราะเคยเจอทั้งเมฆเล็กเคยเจอทั้งเมฆพัดและเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่มั่นใจครับพี่ๆครับแต่เท่าที่น้องดูส่วนตัวนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นเมฆสิทธิ์กลับดำนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแต่เห็นรอยจานแบบนี้ครับพี่ครับรอยจานเต็มๆเลยพี่ๆรอยจานเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ครับแล้วก็มีการปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามและเข้มขลังดีครับพี่ครับสวยงามและเข้มขลังดีครับพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องนี่ร่องรอยการปิดทองเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับส่วนตัวดูว่าน่าจะเป็นเมฆสิทธิ์แต่ว่าเนื้อเขากลับดำอยู่ข้างในครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้พี่ๆลองดูดิโอ้โหยิ้มเนาะพี่น้องยิ้มแบบนี้ครับพี่ๆครับดูมีความสุขเลยครับพี่ๆตามครับจมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้เราดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆครับเจอโลหะแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าใจละลายทุกทีครับพี่ๆครับใจละลายทุกทีเลยครับพี่ๆใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีและน่าใช้ดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหล่อชอบแบบนี้ครับพี่ครับสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆลองดูแบบนี้นี่โอ้โหดูหน่อยพี่เนาะบริเวณใบหน้าอิ่มสุขดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ตามมาครับ จมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้กำลังสวยเลยครับพี่ๆแบบนี้เอา400 บาท ราคาก็ไม่ได้แพงเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับนี้จะเป็นพิมพ์หยดน้ำหลวงพ่อโบ้ยครับพิมพ์หยดน้ำหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับพี่ๆครับแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ๆครับพระพุทธพิมพ์หยดน้ำหลังจะเป็นเขาเรียกว่าหลังลาวเทียนพี่ครับหลังลาวเทียนแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมจับขอบเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีดูเนื้อหาเลยพี่เนาะโลหะเขาจัดจ้านดีครับพี่ครับโลหะเขาจัดจ้านดีแบบนี้หลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลังลาวเทียนแบบนี้เอา300 บาท ราคาวันนี้แบ่งปันเบาๆพี่ๆบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่26พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆสวยงามไหมครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรพี่ครับแบบนี้กระไหลทองนะครับพี่ครับกระไหลทองแบบนี้เลยครับพี่ๆ number 2430แบบนี้ครับพี่ครับประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจแบบนี้ครับพี่ๆประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจแบบนี้หลวงพ่อโสธรครับพี่ๆครับแบบนี้วัดโสธรก็80 ปีนะพี่น้องขออภัยพี่ๆรุ่น80 ปีกรมตำรวจแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีกระไหลทองแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความสวยงามดี number 4ตัว2430แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเอา400 บาทนี่เกือบ3แล้วพี่ๆขออภัยครับพี่เอา400 บาทนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่27พี่ๆเหรียญเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญโชคดีเหรียญเล็กครับพี่เหรียญโชคดีเหรียญเล็กแบบนี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ครับแบบนี้เปียกทองกรรมการครับพี่ๆเปียกทองกรรมการแบบนี้เลยครับพี่ๆครับ19 พฤษภาคมปี2532แบบนี้ มีเหรียญ2แบบครับมีเหรียญกลมเล็กและเหรียญกลมใหญ่องค์จะเป็นกลมเล็กนะพี่นะเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูนะพี่เนาะดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับเห็นไหมเอ่ยพี่ๆแบบนี้เขาค่อนข้างสะท้อนแสงนะครับพี่ๆนี่ตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเหรียญโชคดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญโชคดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่28พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆพระปิตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยพี่ๆถามว่าไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องหลังยันครับพี่ๆครับนี่หลังยันแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงครับพี่ครับเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีพระปิตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่29ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้จะเป็นสามชายนะพี่นะเท่าที่น้องดูจะเป็นสามชายครับพี่ๆครับเนื้อเก่าจัดจ้านดีพี่ๆลองดูได้เลยนี่ดูนะพี่น้องค่อยๆไล่ดูครับพี่ๆครับนี่เนื้อเขามีเสน่ห์ดีครับพี่ๆต้องบอกเลยว่าเนื้อค่อนข้างมีเสน่ห์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีสาสนิมแดงเขาคุ้มปกขึ้นปกคลุมผิวจางๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆพิมพ์ขี้ตาสามชายแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับดูได้เลยพี่ๆโอ้โห ดูครับพี่ๆครับแบบนี้ดูรอยตะไบใต้ฐานคลาสสิกมากๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป400 บาทดูราคาแบ่งปันแบบเบาๆแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ควรพลาดพี่ๆพิมพ์ขี้ตาแบบนี้สวยดีพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อเขาจัดจ้านดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะพี่เนาะเนื้อหาเก่าๆและจัดจ้านดีแบบนี้เอาไป400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆพิมพ์เสียนแหลมหลวงพ่อเนียมพี่ๆครับนี่โอ้โหวันนี้ได้เจอแล้วพี่ๆครับไม่ได้เจอมาตั้งนานแล้วครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้พี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะพิมพ์เสียนแหลมหลวงพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับจังหวัดสุพรรณบุรีครูใหญ่สายจังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่พระเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูใหญ่สายสุพรรณบุรีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่31พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีนะพี่ๆนะสวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆด้านหลังจะเป็นผ้าจีวรแล้วก็มีรอยมีปั๊มยันนะพี่เนาะด้านบนก็คืออะปะจะคะแล้วก็ด้านล่างก็คือณชาลิติแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีแบบนี้เอาไป400 บาท รูปถ่ายกระดาษหนังไก่เก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังจะเป็นยันครูนะพี่เนาะยันคู่ยันครูนะครับพี่ครับยันครูยันครูแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีพี่ๆยันตุ๊กตาแล้วก็ยันถอกผีเสื้อแบบนี้ครับพี่ๆครับระบุเลยว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทเอาไป400 บาทเท่านั้นนะพี่นะรายการต่อมายังอยู่ที่ชัยนาทครับพี่ๆครับเป็นแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขครับพี่ๆครับแบบนี้ พิมพ์แจกแม่ครัวครับเป็นพระเนื้อผงคุกลักแจกแม่ครัวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับลองดูด้วยพี่เนาะแบบนี้เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเดิมๆเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเดิมๆเลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พิมพ์แจกแม่ครัวหลวงพ่อสุขแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆพระพุทธหินแดงแบบนี้ครับพี่ครับพระพุทธหินแดงกรุฮอดแบบนี้ครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะกรุฮอดเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับมีการปิดทองด้วยพี่ๆมีการปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้เพิ่มความเข้มขลังไปอีกแบบหนึ่งครับพี่ๆครับกรุฮอดแบบนี้ครับพี่ๆแต่ต้องเรียนว่าเป็นหินนะพี่นะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นหินครับพี่ครับหินสีแดงสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าส่องทะลุนะพี่นะส่องทะลุเลยครับพี่ครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมเอ่ยเห็นมือน้องไหมเอ่ยครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นเนาะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ขออนุญาตนะพี่นะ แต่เป็นหินพี่ครับเป็นหินเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนี่ยหินเลยพี่ๆแบบนี้หินเลยแบบนี้ด้วยพี่เนาะส่องไปก็รู้เลยครับว่าเป็นหินแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะเป็นเหรียญครับพี่เป็นเหรียญขวัญถุงครับพี่ครับเหรียญขวัญถุงแบบนี้เลยครับพี่ๆตอกโคสาลาตอกทอทหารแล้วก็มีครับพี่ตัวนี้เป็นตัวนะนะพี่เนาะตัวนะแบบนี้ครับพี่ๆครับอยู่ข้างในแบบนี้ครับพี่ๆ สวยงามดีหลวงปู่ทิมพี่ครับเป็นนี้เหรียญขวัญถุงหลวงปู่ทิมสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆขวัญถุงหลวงปู่ทิมเก่าๆเดิมๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับ สวยงามดีแบบนี้พี่ๆน่าใช้ดีเอาไปใส่ในถังเงินน้องๆพี่ๆน้องใส่เก๊ะเงินหรือว่าใส่ที่ที่เราเก็บเงินก็ได้หรือว่าจะพกติดตัวก็ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ทิมพี่ๆครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ทิมแบบนี้เอาไป400 บาท ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้อุ้ยขอไปพี่ๆเอา300 บาทนะพี่นะเคาะใหม่เอา300 บาทครับพี่ๆครับนี่เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆรายการที่35นี่เลยครับพี่ครับแบบนี้เป็นรูปถ่ายครับพี่ครับรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ๆครับแบบนี้พระครูวิมลคุณากรหรือว่าหลวงปู่สุขครับพี่ครับเขาระบุปีพศว่า2467นะครับพี่ๆครับนี่ระบุปีพศให้ว่า2467แบบนี้อันนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆเขาเลี่ยมจับขอบแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูนะพี่น้องด้านหลังจะเป็นตัวถังแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็มีรอยจานยันประจำตัวหลวงปู่สุขเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆพี่ๆน้องได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีรูปถ่ายหลวงปู่สุขแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่36พี่ๆเป็นสมเด็จนักเลงโตพี่ครับแบบนี้สมเด็จนักเลงโตหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งกับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะตรงกลางนะครับพี่ๆครับนี่คาดว่าอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพี่ๆครับพระสมเด็จแล้วก็ด้านหลังนะครับพี่ๆจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อทาบแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเขาเรียกกันว่าสมเด็จนักเลงโตแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์คะแนนนะพี่นะเป็นพิมพ์คะแนนเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเขาวางก้ามนะครับพี่ๆวางก้ามแบบนี้ครับเนาะนี่เขาเรียกบางท่านก็เป็นเรียกว่าพิมพ์แขนโค้งแขนกลมแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆแต่ส่วนใหญ่เห็นเรียกกันว่าสมเด็จนักเลงโตแบบนี้น้องก็เรียกตามกันมาครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆแบบนี้ด้านหลังมีรูปถ่ายหลวงพ่อทาบด้วยครับพี่ๆสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่37พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆเป็นมีดครับเป็นมีดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ขออนุญาตซูมออกนะพี่นะมีดหมอครับพี่ครับมีดหมอแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับมีดหมอหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆวัดขนาดความยาวกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับดูได้เลยพี่ๆโอ้โหยาวมากนะพี่นะเล่มนี้ครับพี่ๆครับ9 นิ้วครึ่งพี่ๆโอ้โหปรากฏว่า9 นิ้วครึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้ดูได้เลยครับพี่ๆครับ9 นิ้วครึ่งแบบนี้ได้ไหมนะแต่ว่าเป็นด้ามไม้ฝักไม้ครับพี่ๆครับด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้น่าใช้ดีครับพี่ๆนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ครับแหมละเอียดดีครับพี่ครับแหมละเอียดดีแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะด้ามไม้ฝักไม้ดึงออกมาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ตอกลายหน้าเกี้ยวครับตอกลายหน้าเกี้ยวแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีครับสวยงามดีขนาดความยาวใบน่าจะอยู่ที่5 นิ้วนะครับพี่ๆเพราะเป็นขนาดมาตรฐานแล้วครับพี่ครับขนาดมาตรฐานนะพี่น้องแบบนี้5 นิ้วครับพี่ๆครับแบบนี้5 นิ้วพอดีเลยครับพี่ๆครับตอกลายหน้าเกี้ยวสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆหลังเดี๋ยวจะเป็นยัน3แบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อกวยชุดอินทโรพี่ๆครับแบบนี้นี่คือยันที่เราระบุได้เลยครับพี่ๆครับมันเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับดูรอยตอกพี่ๆสวยมากๆครับพี่ครับนี่ตอกมือนะพี่นะดูได้เลยพี่ๆแบบนี้ตอกเต็มเต็มคมคมสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตอกเต็มเต็มคมคมทั้ง2ด้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีแบบนี้ขนาดความยาวโดยรวม9 นิ้วครึ่งขนาดใบ5 นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ด้ามไม้ฝักไม้สวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป 600 บาท ราคาแบ่งปันวันนี้เลยครับพี่ครับวันนี้แบ่งปันเลยพี่ๆเอา600 บาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป EP 1228 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆไม่ต้องเกรงใจน้องชายคนนี้ยินดีและเต็มใจให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับวันนี้แหมครบเลยนะพี่น้องวันนี้หลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆเย็นๆวันพฤหัสแบบนี้แหมมาแบบวันพุธมาวันแบบวันพระใหญ่เนอะพี่น้องวันอาสาฬหบูชาแบบนี้ครับพี่ๆก็ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับชอบรายการไหนจัดไปได้เลยครับพี่ๆครับขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องแล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมาครับพี่ๆขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับพี่ๆครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยพี่เนาะวันนี้รถค่อนข้างเยอะแล้วครับพี่ๆเดินทางไปไหนเนาะพี่น้องไม่ว่าจะออกไปต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ใกล้ๆบ้านยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับพี่ๆครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยพี่ๆช่วงนี้รถเยอะจริงๆครับพี่ๆครับหยุดยาว4วันนะพี่เนาะก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆวันตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันมีนัดกันที่นี่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ